สองข้อนี้เนาะจำได้เพราะว่า ถ้าพูดถึงจริงก็จะได้มาเช็คเฉยๆว่าหนูแก้สมการได้เนาะเพราะจะได้ไปดูจะได้ทำสมการได้นะคะ กระบวนการก็คล้ายๆกันเนาะเหมือนกับว่าเอาที่เรียนมานำมาใช้นิดนึงแล้วกัน อ่ะ ทีละคนเลยแล้วกันนะช่วยจะทำคนละบรรทัดละกัน ครูทำบรรทัดแรกให้ก่อนต้องเอาผ้ามารองไว้นะคะ โอเค แล้วเวลาครูหนูเตรียมตัวไว้นะบางคนอ่ะหนูชอบแบบช้า ก็เรียนไปด้วยกันพร้อมๆกันเนาะก็มันไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นแหละอ่ะบรรทัดแรกครูเขียนให้ก็ได้ครูกระจายกำลังสองให้เลยละกันนะคะกระจายกำลังสองสมบูรณ์เนาะถูกไหมคะ 9x กำลังสอง ลบ2หน้าหลัง3 2 6 6 2 12ถูกปะวะ 12x นะคะแล้วก็ตัวท้ายเป็นบวก4อันนี้เท่ากับ 6x กำลังสองลบ x ลบ6โอเคทำให้แล้วนะคะลูกต่อไปก็
ย้ายให้ไปฝั่งเดียวกันครับ
ลบ 6x กำลังสองลบบวก x บวก6เท่ากับ0อ่ะช่วยรวมให้หน่อยครับเร็วใครก็ได้รวมให้หน่อย
3x กำลังสองลบ 11x บวก 10เท่ากับ0ค่ะ
3x กำลังสองเท่าไหร่นะ
ลบ 11x บวก 10 เท่ากับ0ค่ะ
โอเคครับมา
3x ลบ5กับ x ลบ2ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วนี่คุณทำต่อไปเลยนะลูกเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ว่า 3x ลบ5เท่ากับ0แล้วก็หรือดีกระบวนการที่ไม่ต้องคิดเลขแล้วก็ ไม่มีอะไรแต่อย่างใดแล้วก็ตอบได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเซตคำตอบของสมการนี้ก็จะเท่ากับ5ส่วน3กับ2เนาะถ้าเป็นโจทย์ที่ไม่เป็นโจทย์ธรรมดาทั่วไปแบบนี้นะคะก็ต่อให้มันเป็น5ส่วน3มันก็ตอบได้เนาะแต่บางข้อเช่นในโจทย์ในบางข้อที่เราจะต้องเจอเป็นโจทย์ปัญหาแบบเนี้ยเขาอาจจะต้องการตัวที่เป็นบวกเท่านั้นหรือเขาอาจจะต้องการตัวที่มันเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นเช่นแบบอ่ะหาจำนวนเก้าอี้อย่างเงี้ยหามาได้แบบ 5.3 เงี้ยมันก็ตอบไม่ได้ถูกไหมเพราะมันมี2คำตอบเนาะ แต่ถ้าเป็นโจทย์ประมาณนี้ก็เรื่อยๆได้เลยจริงๆนี้น่าจะเรียนเหมือนจะเคยเรียนนะเพราะว่าครูสอนม.3 อยู่ครูก็สอนอยู่นะเนี่ยอันนี้คิดให้แล้วกัน3 2 6 2 12 x บวก9นะคะ ฝั่งนี้ โอเคนะคะย้ายข้างเดี๋ยวครูย้ายให้ก่อนหนูบอกคำตอบบรรทัดสุดท้ายมานะ
3x กำลังสองค่ะ
ลบอะไรคะ
8x บวก5ค่ะ
โอเคสามารถแบบตอบได้เลยนะคะนี้แยก ได้เป็นอะไรลูกครูใส่ 3x ให้แล้วเร็วข้างหน้าเป็นอะไร5อยู่ไหน5อยู่หน้าหรืออยู่หลัง
หน้า
5อยู่ข้างหน้าเนาะโอเคเครื่องหมายก็จะเป็น ลบ ลบ ถูกไหมเพราะว่าข้างหลังเป็นบวก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหนูก็จะได้ว่า 3x ลบ5เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0เนาะ x ก็จะเท่ากับ1 x ก็จะเท่ากับ5ส่วน3ทำไมคำตอบคล้ายๆข้อที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์เขาถามเป็นเซตคำตอบนะคะก็ใส่เครื่องหมายเซตให้เขานะคะรูปเป็นเซตคำตอบของสมการ โอเค มาทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์ปัญหากันดูนะคะลูกวันนี้ถ้าไม่ได้ขึ้นทฤษฎีเศษเหลือก็อาจจะขึ้นแหละแล้วก็การบ้านก็เป็นข้อที่ เว้นเอาไว้เพราะว่าลืมใส่การบ้านในสมุดมาเนาะก็น่าจะเป็นการบ้านในนี้แทนนะคะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ดูก่อนว่ามีโจทย์กี่ข้ออันนี้ก็เป็นการนำ โจทย์ที่เป็นการแก้สมการกำลังสองลูกมาประยุกต์ใช้นะคะเป็นโจทย์ทั่วๆไปเนาะโอเคมาลองอ่านโจทย์กันก่อนเนาะข้อนี้บอกว่าในหอประชุมของโรงเรียนแห่งหนึ่งพบว่า จำนวนเก้าอี้ในแต่ละแถวคือเขาจะวางเก้าอี้แหละประเด็นนะคะจำนวนเก้าอี้ในแต่ละแถวน้อยกว่าจำนวน ในแถวทั้งหมดในหอประชุมอยู่8อะไรนะจำนวนโอเคในหอประชุมของโรงเรียนแห่งหนึ่งพบว่าจำนวนเก้าอี้ในแต่ละแถวน้อยกว่า จำนวนแถวทั้งหมดในหอประชุมโจทย์มันน่าจะแปลกๆถ้ามีเก้าอี้หมด600ตัวอยากทราบว่าในแต่ละแถวมีเก้าอี้กี่ตัวก็คือประเด็นนะลูกเขาต้องการวางเก้าอี้แต่เขาไม่รู้เลยว่าวางเท่าไหร่ถูกปะวางเก้าอี้ในหอประชุมอ่ะสมมติว่าจะวางประมาณนี้แต่เขาพูดว่าเก้าอี้ในแต่ละแถวอ่ะหมายถึงว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเราเอาแถวไหนเอาในเป็นแถวอ่ะคือเป็นแถวเขาบอกว่าถ้าแถวหนึ่งเป็นเท่านี้อีกแถวหนึ่งอ่ะมันจะน้อยกว่าอยู่8ถูกไหมก็คือแสดงว่าถ้าครูให้แถวแนวกว้างเนี่ยเป็น x ก็ได้ถูกไหมอีกอันหนึ่งต้องเป็น x บวก8หรือ x ลบ8ก็ได้คือมันน้อยกว่าเนาะก็เลยอยากใช้ x บวก8มากกว่าเพราะว่าอ๋อครูเอาแนวนี้เป็นแนวนอนครูก็เลยให้ว่า อีแนวตรงเนี้ยมันก็คือ x ถูกไหมฝั่งนี้ก็เป็น x บวก8หรือเราจะใช้เป็นอันนี้เป็น x ลบ8กับอันนี้เป็น x ก็ได้ถูกไหมคะเหมือนกันแต่ว่าครูอยากใช้ตัวบวกเฉยๆไม่มีอะไรเพราะว่าเผื่อแบบนั่นแหละไม่อยากใช้ลบอะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะโอเคเขาก็ถามว่าแล้วเขาก็บอกว่าเก้าอี้ทั้งหมดตรงเนี้ยลูกมีทั้งหมดอะ609ตัว ถูกไหมแล้วเวลาหนูจะหาจำนวนเก้าอี้ที่มันวางอยู่ก็คือหนูก็ต้องเอาแต่ละด้านตรงนี้คูณกับแต่ละด้านตรงนี้ถูกปะมันเราก็จะได้เป็นสมการมาว่าอ่ะกูต้องให้ก่อนเอาทำเป็นตัวแปรให้ x แทนเก้าอี้ในแต่ละแถว ก็แถวอะไรแถวเป็นแนวนอน แต่ว่าเราทำถูกอยู่เนาะแบบว่าก็ให้ถูกนะคะจริงเราก็ให้ก็ให้ไม่ให้ก็ได้นะคะแล้วก็ เขียนเลยได้ไหม ในวาดรูปมาแล้วเนาะบ่งบอกแล้วนะจริงๆถ้าทำตาม step แบบการแก้สมการก็ต้องและเก้าอี้ในแต่ละแถวที่มากกว่ามี x บวก8อะไรเงี้ยแต่ขี้เกียจเขียนนะคะทำเลยนะคะเราก็เลยจะได้ว่า ถูกไหมเราจะหาเก้าอี้ทั้งหมดถูกไหมคะลูกเก้าอี้ทั้งหมดมี609ตัว ไฮไลท์ไว้แล้วกันขี้เกียจ เขียนโจทย์ใหม่อีกรอบนึงเนาะเราก็จะได้ว่า x คูณกับ x บวก8เนี่ยลูกมันก็จะเท่ากับ609ถูกไหมคะเพราะว่า เวลาหนูจะหาเก้าอี้ทั้งหมดเช่นอันนี้มี10ตัวอันนี้มี5ตัวหนูก็10คูณ5ก็เป็นเก้าอี้50ตัวถูกไหมก็คงไม่มีใครไปนั่งนับแบบ มีเก้าอี้วางอยู่หอประชุมมันนึงก็คงไม่มีใครไปนั่งแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี้ยถูกปะก็นับต้นกับปลายแล้วก็เอามาคูณกันเป็นเรื่องปกตินะคะลูกอันนี้ก็กระจายเข้าไปนะคะแล้วก็ย้าย609มาปัญหาก็คือ อีแยกตัวประกอบอันนี้แหละต้องช่วย หนูต้องช่วยครูแล้วลูก609ครับช่วยแยกหน่อยประมาณ20กว่าๆคูณ20กว่าๆนะมั้งเพราะว่าถ้าคือ30 30กับ20 609ครับอะไรดีคูณกัน ได้611กับ29เนาะ โอเคนะคะมันเป็น อันนี้ก็แสดงว่ามีลบตัวหนึ่งมีบวกตัวหนึ่งเนาะ29มากกว่าก็29เป็นบวกแล้วก็อันนี้เป็นลบนะครับ กดเครื่องเลขเช็คแล้วนะคะลูกตรงเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ลบ21เท่ากับ0หรือ x บวก29เท่ากับ0เพราะฉะนั้นแล้ว x ก็จะเท่ากับ21หรือ x เท่ากับลบ29ถ้าเป็นแบบนี้นะคะลบ29เราก็จะไม่ใช้เนาะเพราะว่าเราต้องการจำนวนที่มันเป็นตัวบวกก็คือจริงๆอ่ะ มันใช้ได้หมดเลยนะลูกถ้าหนูเอาตรงนี้เป็น x ใช่ป่ะ มันก็คือเป็น21กับ29เหมือนเดิมเป็นเลขชุดเดิมแต่ว่า ถ้าเราจะเอาแค่ x อ่ะเราก็คือเราเอา x ตรงนี้ไงแต่ถ้าเกิดข้อนี้หนูเลือกตั้งเป็น x กับ x ลบ8อ่ะ e 21เนี่ยมันจะเป็นลบ e 29เนี่ยมันจะเป็นบวกก็คือคำตอบมันเท่ากัน มันขึ้นอยู่กับเราตั้งสมการออกมาแต่ถึงเวลาตรงเนี้ย x ของเราก็คือเป็น x ตรงนี้แต่พอเราเอาไปแทนไปแล้วอ่ะมันก็เป็น29อยู่ดีถูกปะก็แสดงว่ามันคือ21กับ29ซึ่งจริงๆอันเนี้ย ก็ไม่ต้องตั้งสมการก็ยังได้เนาะหนูก็หาไปว่านี่มี21อันนี้มี29ใช่ป่ะคูณกันก็ได้609แต่อันนี้คือเขาเทคนิคที่มากระบวนการเนาะอันนี้ไม่ได้ใช้นะคะลูกไม่ได้เอาเป็น x ก็ถึงเวลาแล้วมันก็คือคำตอบนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ด้านกว้างเขาถามเลยว่าในแต่ละแถวมีเก้าอี้กี่ตัวถามหมดเลยมั้ง ด้านกว้างและเดินแถวนะคะมีเก้าอี้21ตัวโอเคก็เขาถามแค่นี้เขาไม่ได้ถามว่า ในแต่ละแถวทั้งสองแถวว่าในแต่ละแถวและอีกแถวหนึ่งใช่ป่ะ เราดูแบบว่า มีเก้าอี้29ตัว นะคะ มันก็จะชัดๆกว่านี้บางโจทย์อาจจะถามว่าถ้าเป็นข้อสอบช้อยก็อาจจะถามว่า จำนวนแถวบวกกับจำนวนหลักอะไรแต่เนี่ยเขาเหมือนเขาไม่ได้ให้มาเกี่ยวกับคำว่าหลักเนอะก็เลยแบบตอบไปเถอะลูก ชิลไหมเรียนโอ้โหก็ไม่ค่อยมีหลักการเท่าไหร่ โอเคดูเวลาก่อนนะคะยังมีเวลาอยู่เนาะโอเคข้อนี้ข้อถัดไปนี่ข้อถัดไปก็ไม่ยากไม่ได้ยากเท่าไหร่น่าสนใจอยู่ว่าจะได้ใช้ นะคะ โอเคไปแล้ว ตึง อีกสองข้อเราขึ้นทฤษฎีบทเศษเหลือทฤษฎีตัวประกอบอัตตกยะแล้วก็หารสังเคราะห์นะคะ3คาบก็จบสัปดาห์นี้แล้วการบ้าน1รอบ แต่มันก็อาจจะให้แบบรอบเดียวไปเลยก็คือแบบว่าโจทย์เดียวกันเนาะทำสองอย่างเพราะ ว่าทฤษฎีบทส่วนเหลือทฤษฎีบทเศษเหลือทฤษฎีตัวประกอบอัตตกยะหรืออะไรเงี้ยที่จะเรียนต่อไปมันก็จะลิงก์กันมันแค่เป็นวิธีเฉยๆว่าที่เราจะใช้หาให้มันลดทอนลงอะไรประมาณนี้ครูก็อาจจะให้การบ้านทีเดียวแบบ วันศุกร์ไปเลยเนาะ หรืออาจจะให้ไว้ก่อนแล้วใครว่างก็ไปทำก็ได้นะคะเผื่อแบบโอ้ยอาจารย์ให้ทีหลังอะไรเงี้ย นะคะโอเคมาดูข้อนี้ข้อที่7บอกว่าต้องการนำลวดหนาม25 วาให้หน่วยเป็นวามันนี้จะใช้วาอยู่ มาล้อมที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยล้อมเพียง3ด้านเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าอีกด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำเขาถามว่าจะต้องล้อมที่ดินให้กว้างเท่าไหร่ถามความกว้างหรือ ให้กว้างเท่าไหร่จึงจะได้พื้นที่เท่ากับ75ตารางวานะคะแล้วก็วาดรูปมาก่อนแล้วกันนะคะที่ดิน อุ้ยฝนตก ฝนตกบ้านใครฝนตกไหม อันนี้ติดกับแม่น้ำอ่ะ ว่าจะไปข้างนอกซะหน่อยฝนตกไปแล้ว นะคะก็คือ เขาบอกว่าพื้นที่มาพื้นที่ มันก็เท่ากับ75ถูกไหมรูปนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลูกปกติพื้นที่หนูก็จะแบบกว้างคูณยาวใช่ป่ะแต่ทีเนี้ย ใช่มันเป็นกว้างคูณยาวก็จะได้พื้นที่แต่เขาพูดว่าเขาเอาแค่อะไรอ่ะเขาเอาแค่3ส่วนอ่ะ แต่มันก็เป็นพื้นที่อยู่ดีนะคะถูกแล้วโอเคงั้นเรามาลองทีนี้เราต้องมาแทนค่าดูว่าเขาบอกว่าเขาให้ด้านกว้างเขาถามด้านกว้างเนาะเขาถามแค่ด้านกว้างด้านกว้างคือด้านนี้ด้านแนวตั้งถูกไหมคะด้านกว้างให้มันสั้นกว่าเพราะฉะนั้นครูก็เลยให้ก่อนละกันให้ด้านกว้างเป็น x เสียงอันนี้ดังไหม x วาหรอ ฝนตกบ้านใครฝนตกไหมลูก แอบเปิดรับฝนโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเอาคุณอ่านโจทย์ก่อนนะลวดหนามันยาว25ใช่ป่ะก็คือเอามาล้อมตรงนี้ล้อมตรงนี้แต่ว่าฝั่งเนี้ยไม่ล้อมเพราะมันแบบโจรไม่เข้ามันติดแม่น้ำ นะคะติดแม่น้ำเลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะหนูได้ยินเสียงครูอยู่ใช่ไหมตอนนี้เสียงฝนมันดังมาก ครูก็ไม่รู้หนูได้ยินหรือเปล่า ได้ยินก็บอกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะครูให้ก่อนละนี่คือ x นี่คือ x แสดงว่า ด้านยาวอ่ะคิดด้านยาวก่อนก็ได้ว่าถ้าด้านกว้างคือนี้ด้านกว้างคือนี้ด้านยาวมันมาล้อม25อ๋อแสดงว่าลวดมันอ่ะมันไม่ได้ล้อมทั้งหมดใช่ป่ะมันเอาไปล้อมตรงนี้ กลับไปล้อมตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหลือที่ให้ล้อมเท่าไหร่ ก็คือ25ก็คือลวดของมันทั้งเส้นนะลูกลบออกไป 2x เพราะมันไม่ได้ล้อมทุกด้าน เอาใหม่นะเอาใหม่นะคะลวดเขาบอกว่าลวดเนี่ยมันยาว25แล้วมันล้อม3ด้านได้พอดีเขาไม่ได้พูดว่ามันมีลวดเหลือแต่อย่างใดก็คือล้อม เนี้ยแต่ว่าเขาต้องการพื้นที่ที่ดินเนี่ย75ได้การพื้นที่75เขาล้อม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 อันนี้ถูกไหมคะแล้วตรงเนี้ยเราก็บอกแล้วว่าเอ้ยฝั่งเนี้ยมัน x ฝั่งนี้มัน x ถูกไหมคือจริงๆอะถ้าเกิดโจทย์มันล้อมทั้ง3ด้านอะมันก็จะเป็น25ลบ x อ่านจะได้ถูกป่าวะใช่ป่ะแต่เนื่องจากอันนี้มันล้อมแค่2ด้านด้วยด้านเนี่ยมันก็คือเอา25คือเอาอีที่มีทั้งหมดอะมันก็ต้องเหลือด้วยแค่ที่ลบออกไป2ด้านนี้ก็เลยเป็น25ลบ 2x ตรงนี้เพราะฉะนั้นด้านยาวมันก็จะเท่ากับ25ลบ 2x เนาะแล้วก็ด้วยเรื่อง ทั่วไปเลยพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมันก็คือกว้างคูณยาวพื้นที่ให้มาแล้วคือ75เนาะทำต่อเลยแล้วกัน นะคะ x คูณกับ25ลบ 2x ถูกแล้วแหละ แม้ว่าจะเป็นด้านที่ติดแม่น้ำก็ใช่เท่านี้เพราะว่า โอเคเรา คุยกับตัวเองในสมองอยู่นะคะลูกอันนี้ก็กระจายเข้าไปได้เป็น 25x ลบ 2x กำลัง2แล้วก็ย้ายข้าง ย้าย x ไปฝั่งนี้ ช่วยคุยแยกตัวประกอบด้วยนะ มาใส่2ให้ใส่ x ให้ครับช่วยแยกหน่อยเร็ว75เลขไม่ยากมั้ง แม่5 only อ่ะ ไม่คงไม่มีใครเอาแบบ 7.5 คูณ 10อะไรเงี้ย ก็แม่5เดี๋ยว15เท่าไหร่นะ เอาช่วยใส่หน่อย15อยู่หน้าหรืออยู่หลัง15 2 30เหมือนคุณมีเวลาเยอะอะ จริงๆที่ครูไม่ค่อยได้เรียกหนูตอบก็เพราะว่าแบบขี้เกียจรอ ลองให้มีเวลาสักแบบ3 ชั่วโมงดิครูก็จะแบบ พักบ้างแบบนักเรียนเรียกตอบหน่อยอย่างใช่ปะขี้เกียจนะคะลูกเพราะว่าเนื้อหามันสอนไม่ทันนะคะลูก โอเคสอนไปก็ได้นะคะข้างหลังเป็นบวกแล้วก็เป็นลบลบใช่ไหม ใช่แล้วเป็นลบลบเพราะว่าข้างหลังเป็นบวกนะคะลูกลบลบเป็นบวกเนาะ ถูกปะเนี่ย5 2 10ถ้าเราเอาเป็น15อยู่ข้างหน้าก็ได้เหมือนกันนี่นะแต่ว่าเครื่องหมายผิดเนาะใช่ปะอันนี้จะเป็น15 2 30ข้างหลังตัวหลังจะไม่ได้ต้องมาลบกันแสดงว่าเราครูใส่ถูกว่ะข้อนี้แบบมีหลอกอยู่ ครูคิดมาแล้วแหละก็เลยแบบว่า ตอบไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 2x ลบ15เท่ากับ0หรือ x ลบ5เท่ากับ0แล้วนี้คือเราเคยเรียนมาหมดบ้างแล้วนะลูกครูก็เลยแบบ ไม่ค่อย อธิบายเยอะนะคะลูกมันก็ทบทวนแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเลยจะได้ว่า x ตัวหนึ่งเท่ากับ15ส่วน2หรือ x เท่ากับ5ถูกไหมแต่เนื่องจากอันนี้เขาถามพื้นที่ด้านกว้างเนาะ ถามแค่ด้านกว้างนะคะด้านกว้างก็ตอบนั่นแหละตอบ2ตัว x หรือ5ก็ได้ x หรือ x เท่ากับ15ส่วน2นะคือถ้าเกิดสมมติว่า x ที่เราแทนไปลูกก็ใช้ตัวนี้อะตัวสักตัวหนึ่งอะหรือตัวนี้ก็ได้คือตัวนี้มันน้อยกว่าเราก็เลยให้ด้านกว้างเป็น x เท่ากับ5เพราะโดยปกติอะด้านกว้างมันจะแคบกว่าด้านยาวถูกไหมโดยที่เราเวลาเราเรียกอะหรือว่าไม่ใช่วะไม่รู้ว่าเวลาเราเรียกเราจะเรียกด้านกว้างที่มันแคบกว่าถูกไหมด้านยาวเราจะเรียกที่มันเป็นด้านยาวเนาะแล้วนี้มันก็ประมาณ7ใช่ไหม กว่าอันนี้เป็น5หรือถ้าหนูจะทำสลับกัน มันก็ได้เท่ากันด้านหนึ่งก็ต้องเป็น5ด้านหนึ่งก็เป็น15ส่วน2ไม่ว่าจะเป็นกว้างหรือยาวมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะไม่งั้นคูณกัน2อันตัวนี้มันจะไม่ได้75หรอก นะคะแล้วมันมีอ๋อข้อนี้ก็จะติงนิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยเราสามารถหาได้เลยนะว่า75คืออะไรคูณกันใช่ป่ะแต่อย่างข้อนี้พอมันมีสมการที่มันเกี่ยวข้องกับแบบว่ามันไม่ได้ทาทั้ง3ด้านนะมันไม่ได้ติดทุกด้านนะมันเอาแค่3ด้านเนาะตัวนี้มันก็จะแบบเป็น25ลบ 2x ถูกไหมเพราะมันคือลวดทั้งหมดลบออกด้วยด้านที่มันติดไปแล้วมันก็จะต้องใช้กระบวนการเข้าสมการแล้วก็แก้ออกมามันไม่ได้หาแบบเหมือนข้อที่แล้วมันก็จะหาได้แบบง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่านี้แหละลูก ขี้เกียจเขียนละ ก็ใครว่างก็เขียนไปต้องการให้ที่ดินล้อมอะไรเงี้ยเขียนไปเลยนะคะกูขี้เกียจเขียน แต่ว่าก็ไม่ค่อยดีนะคะอะไรแบบเนี้ยนะคะมันควรจะเขียนให้เรียบร้อย แต่เนื่องจากแบบ ครูขี้เกียจไง ไม่ได้ขี้เกียจเขาเรียกว่า จะเขียนได้แต่ว่าลายมือมันไม่สวยอะอย่าไปฟ้องคนอื่นละกันนะว่าอาจารย์เขาไม่ค่อยเขียนค่ะอะไรเงี้ยจริงมันผิดนะลูกหน่วยเหนื่อยก็ไม่เขียนเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ถูกหรอกก็ทำโจทย์ปัญหา ก็เขียนให้เรียบร้อยว่าแบบว่าเพราะฉะนั้นที่ดินอะไรเงี้ยเหมือนตอนเรียนตอนเด็กๆอ่ะที่ต้องมีตอบตอบแล้วก็สรุปอะไรเงี้ยนะคะก็ทำแบบนั้นไปนะลูก ครูไม่ทำแล้วนะคะมาดูข้อ28ข้อสุดท้ายนะคะที่ดินลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแล้วนะคะขยันสร้างที่ดินไปกันเยอะแยะเนี่ย กว้าง15ยาว20ต้องการทำถนนรอบที่ดินแปลงนี้อะค่ะทำถนนนะคะทำถนน โดยกว้างเท่ากันตลอดเส้นอะฮะนะคะแล้วเขาบอกว่าพื้นที่เหลือตรงกลางเนี่ยเหลือ121 126ตารางวาโจทย์ถามความกว้างของถนนโอเคตอนนี้เราเริ่มต้นหัวเรามีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปเป็นที่ดินแบบ เหลี่ยมผืนผ้าอันสวยงาม นะคะ อ๋อไม่ควรเขียนอะไรลงไปนะเพราะต้องเขียนเลขนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำที่ดินล้อมรอบแปลงนี้นะคะลูกอาจจะเป็นแบบเป็นลาน เป็นทำถนนเป็นลานอะไรหรือเปล่า ลานเซิร์ฟสเกตหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะลูกทำลาน อันนี้อ่ะเขียนให้มันโดยเท่ากันหมด อ่ะก็คือข้างนอกคือบริเวณถนน อยู่แบบนี้นะคะ นี่คือถนน โจทย์บอกมาว่าอะไรบ้าง พื้นที่ดินตรงกลางเหลือ126อ๋อตรงนี้เหลือ126เหรอ แล้วก็เขาบอกว่าด้านกว้างของที่ดินตอนแรกใช่ไหมของที่ดินตอนแรกหรือตอนหลังอะ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง15ยาว20ต้องการทำถนนรอบที่ดินแปลงนี้15กับ20ต้องเป็นข้างในใช่ปะ อ้าวแต่20คูณ15ไม่ได้126นะก็ต้องเป็นข้างนอกสิ ถ้าเกิดที่ดินตรงเนี้ย เขาบอกว่าต้องเหลือที่ดินตรงเนี้ย126ใช่ป่ะแปลว่า15กับ20แบบไม่ใช่ตรงนี้ดีเพราะไม่งั้นพื้นที่มันไม่ตรงเพราะนั้นถ้าหนึ่งต้องอยู่ข้างนอก ที่โจทย์มันงงๆปะเนี่ย อ๋อ ก็คือเขาบอกว่าที่ดินอ่ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นยาว15กับ20แล้วเขาต้องการทำถนนต้องให้นี้มาก่อนว่าเหลือพอเหลือพื้นที่ตรงกลาง126ปุ๊บก็คือทำถนนสร้างขึ้นมาโอเค เข้าใจแล้วเพราะไม่งั้นเราจะให้หาความกว้างของถนนทำไม ใช่ป่ะ เราจะให้หาตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็คือกว้าง15นะคะรูปนี้เป็น15ตรงนี้เป็น20ครูก็เอ๊ะอยู่ว่าเอ๊ะถ้าข้างในมัน126แล้วทำไมเป็น15กับ20มันไม่ตรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาหาความกว้างของถนนครูก็เลยจะกำหนดให้ความกว้างของถนนเป็น x นะคะลูกความกว้างของถนนเราให้สักหน่อย รีบๆแหละ คุณครูก็ดูขี้เกียจเนาะ คือ x จริงๆว่าเรื่องเนี้ยว่าจะไม่สอนไว้ว่าจะข้ามแต่ว่าแบบ นับคาบดูแล้วแบบมันเหลือ3คาบพอดีเนาะก็เลยแบบ สอนกันได้จริงๆก็ไม่ได้อยากข้ามอะไรเลยลูกที่มันมีอยู่เนาะ ถ้าเกิดจะไม่สอนแต่นะครูคงตัดทิ้งไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาหาความกว้างของถนนใช่ไหมมันเท่ากันทุกเส้นก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนแนวตะแคงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น x ทั้งหมดถูกไหมเพราะเขาหาความกว้างของถนน อ๋อคุณลืมอัดวิดีโอเลยอะต่อไปแบบฝากเตือนด้วยนะลูกแบบฝากเตือนว่าแบบว่าให้กดอัดนะคะหมายถึงว่าครูกดอัดไม่ได้ครูต้องใช้หนูกดอัด ไม่รู้ห้องนี้เคยใช้ใครหรือเปล่าเนี่ยครูกดอัดไม่ได้เลยเว้ยไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเหมือนแบบมันต้องให้ผู้จัดการประชุมห้องอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นใคร อ้าวไม่มีเหรอเนี่ยก็ต้องให้เป็นนัทธาถ้าจะกดอัดอ่ะนัทธาต้องเป็นคนกดครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นะคะแล้วถ้านัทธาใช้คอมอ่ะก็จะกดอัดได้แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่ใช้ โทรศัพท์อ่ะก็จะกดอัดไม่ได้ด้วย ก็คือแบบแต่ไม่เป็นไรอันนี้มาครบก็ครูกะว่าจะเผื่อไว้สำหรับแบบ สำหรับหรือไม่ใครที่แบบเพื่อนไม่ได้มาเรียนอ่ะลูกแบบก็อัดให้เพื่อนไปเลยลูกคือแบบอย่างน้อยเขาก็จะไม่ต้องมาตามงานที่เราอ่ะก็หนูก็แค่ส่งคลิปไปอ่ะคือมันง่ายกว่าเนาะคือประเด็นครูก็รู้สึกว่าแบบเวลามีใครมาถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งคลิปไปดูก็ไปดูเอาเองไปเรียนรู้เองใช่ป่ะหมายถึงว่าถ้าเขาไม่ได้มาเรียนแล้วเขาถามว่ามีการบ้านอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็ส่งคลิปให้เขาไปมันก็ง่ายกว่าเนาะอันนี้วิธีการที่ช่วยเพื่อนที่ดีที่สุดนะลูก ไม่ใช่การแบบมึงเล่าครูไปเลยอย่างเงี้ยไม่ work อะไรเงี้ยไม่ work นะคะลูกเราไม่ได้รักเพื่อนเราทำร้ายเพื่อน นะคะ ก็จะบ่นเรื่องอื่นแทรกๆไปเรื่อยเวลาก็จะหมดอ้าวเวลาแล้วค่ะลูกโอเคทำไงต่อทีเนี้ยนะคะจงหาความกว้างของถนนแสดงว่าเราก็ต้องหา อ่ะสมการที่เขาให้มาเขาให้สมการข้างในมาเพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่คือประเด็นน่ะเราจะสร้างสมการใช่ปะแต่ทีเนี้ยพื้นที่ที่เรารู้ว่าลูกมันคืออีพื้นที่ข้างในนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาด้านกว้างข้างในกับด้านยาวข้างในอันนี้ออกมา เพื่อที่จะได้ x ออกมาถูกไหมเพราะว่า x ตรงนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเนาะเราก็มาหาอันนี้นะคะลูกอันนี้มันคือ x อันนี้มันคือ x ถูกปะทั้งหมดนี้ยาว15เพราะฉะนั้นแล้วด้านเนี้ยมันก็คือ15ลบ 2x เอาใหม่นะลูกถ้าครูลองตัดภาพแบบนี้นะคะตัดแบบนี้ตัดแบบนี้นะคะลูกตัดแบบนี้หนูจะเห็นชัดว่าแบบความกว้างของนี้มันก็คือ x ใช่ไหมความกว้างของนี้ก็คือ x เนี่ยแนวตั้งเนี่ยมันก็คือ x พอทุกด้านเขาบอกว่าทุกด้านล้อมเท่ากันหมดเนาะแล้วเส้นตรงเนี้ยลูกหมายถึงว่าถ้าเส้นถนนแนวกว้างเนี่ยมันเท่ากับ15ใช่ไหมมันก็ลบ x ออกไป2อันเพราะเขาต้องการหาแค่บริเวณนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็น15ลบ 2x เช่นเดียวกันกับแนวยาวนะคะแนวยาวมันยาวทั้งหมด20ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกันเนาะลูกมันคือ x ตรงนี้มันก็คือ x นะคะตรงนี้รูนี้ก็เลยเป็น20ลบ 2x นะคะที่เราใช้อันนี้ก็เพราะว่าเขาให้สมการของเราให้เป็นสมการด้านในมาไม่งั้นเราจะตั้งสมการเพื่อแก้สมการไม่ได้เนาะเพราะเขาให้สมการพื้นที่ด้านในออกมาครูก็เลยเลือกที่จะใช้หาพื้นที่ด้านในก็ได้เพื่อที่จะให้แก้สมการออก นะคะหรือบางคนเนี่ยใช้พื้นที่รอบนอกหาได้ไหมก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นถ้าจะหาพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้แล้วไงอะหาข้างในลบกับข้างนอกอะไรเงี้ยหรอก็ได้ความกว้างของถนนไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับการตั้งตัวแปรอยู่ดีเนาะตั้งสมการนะคะอันนี้ก็ในสมการเรามี x อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ชิวๆเราก็สามารถหาได้ ชิวๆนะคะลูกเพราะฉะนั้นกว้างคูณยาวกว้างก็คือ15ลบ 2x เนาะคูณกับ20อุ้ย เยอะอะกระจายเยอะแยะเลยอะ300ป่ะ ทำไมเขาต้องมาเหนื่อยทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ คิดเลขถูกก็ไม่รู้ นะคะ 4x กำลังสอง ลบ 70x บวก300ใครดูเลขให้หน่อยคะลูกคิดถูกหรือเปล่า อ๋อยังแยกตัวประกอบไม่ได้ฝั่งมันยังไม่เท่ากับศูนย์เลย40นี่126อันนี้126นะคะย้ายข้าง ครูเขียนสลับฝั่งเฉยๆนะ อันนี้ไม่ได้ย้ายข้างนะลูกเขียนสลับฝั่งเฉยๆ เมื่อกี้มีอะไรเด้งๆมาปะ ไม่ได้อ่านแชทนะคะแล้วนี้ก็คิดเลขนิดนึงเนาะช่วยคุยแยกตัวประกอบด้วยนะไม่แยกตัวประกอบเราก็จะไม่ปล่อยคำข้ามเนี้ยก็จะปล่อยเลทไปเลย300ลบ126เหลือเท่าไหร่4 7 1โอเคช่วยครูแยกหน่อยครับได้เท่าไหร่เอ่ย เร็ว แต่เลขเยอะอยู่นะ อ่ะใบให้ครูแยกมาแล้วแหละลูกครูใช้เวลาประมาณหนึ่งในการแยกอยู่ครูใบให้ว่าข้างหน้า2อ่ะไม่แยกใช้4ใช้4ข้างหน้าใช้4เลยนะคะ174ลองดูซิ น่าจะห่างกันพอสมควรเนาะเพราะตรงกลางเป็น70นะคะน่าจะห่างกันพอสมควร เพราะว่าแล้วข้างหน้ามันก็คูณกับ4เลข170ไม่น่าใช่เลขคู่ที่ใกล้กันเท่าไหร่น่าจะเป็นเลขที่ห่างกันประมาณหนึ่งเพราะว่าตรงนี้คูณ4เข้าไปอีกแล้วตรงนี้เหลือตั้ง70น่าจะต้องเยอะน่าจะต้องห่างกันประมาณนึงเลย เพราะฉะนั้นแล้ว174มาเร็ว อันนี้มาครบกันนะหายไปตั้ง2คนนี่นะ ระหว่างนี้เราเช็คชื่อรอนะคะแล้วไม่หมดเวลาแล้วนะเนี่ย ใช่ป่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครไม่มา8 8กับ21ป่ะ ไม่พลาด เอาเร็วรออยู่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ8คือใครอ่ะเมทัศน์ทำไมไม่มาหรอ โอเคไม่มีคนแยกนะคะ170ครูแยกให้เนาะได้เป็น58กับ3นะคะลูกก็อันนี้ไว้น่าจะไม่ยากเนาะเพราะว่าถ้าเอา58ไว้คูณกับ4เลขมันก็จะมาหา3นะคะลูกอันนี้เป็นลบๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว x ของเราจะเท่ากับ58ส่วน4หรือ x เท่ากับ3นะคะลูกย้ายเร็วอีกบรรทัดหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วด้านกว้างหรือด้านยาวก็ตามลูกได้ตอบได้เท่ากันเลยนะคะแต่เรากำหนดด้านกว้างเป็น x มาแล้วแล้วก็นั่นแหละตอบสักตัวหนึ่งน่าจะต้องเป็นตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่หาแล้วลงตัวเนาะแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกันนะลูก ควรที่เลือกตอบเห็นว่าตัวนี้มันน้อยกว่าเท่านั้นเอง นึกออกปะเอที่อธิบายไปแล้วข้อนี้แล้วเนาะคือต่อให้ e 58ส่วน4ก็กลายเป็นด้านยาวเว้ย เป็นด้านยาวที่เอาไปแทนกลับแล้วอีกทีหนึ่งมันจะได้เป็นเลขอีกเลขหนึ่งมาที่มันจะสลับกันอะ เอาไปแทนกลับไปในด้านยาว ด้านยาวของถนนอะ อ๋อมันไม่มีด้านยาวแล้วมันมีด้านเดียวนี่หว่าข้อเนี้ยนั่นแหละ โอเคนะคะโอเคหมดเวลาแล้วลูกก็เท่านี้แหละลูกนะ จริงๆคำตอบมันก็คือ2คำตอบแล้วครูไม่แน่ใจเนาะแต่ส่วนมากก็คือถ้าเป็นตัวแบบนี้ตัวลบเขาก็จะไม่เอาตัวส่วนเขาก็จะไม่เอาแต่ความเป็นจริงถ้ามันเป็นหาแบบด้านกว้างคูณยาวคำตอบมันก็จะ relate กันอยู่สลับไปสลับมาแบบนี้แหละ เนาะนะคะแต่ส่วนมากบางข้อมันจะเห็นชัดมากว่ามันเป็นลบมันอะไรเป็นอะไรเงี้ยแต่ข้อนี้เขาก็ไม่ได้กำหนดนี่ว่าต้องเป็นจำนวนเต็มเนาะมันอาจจะเป็นความกว้างของถนนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มก็ได้แต่ส่วนมากก็นั่นแหละลูกตอบจริงๆตอบ2ตัวก็ได้เนาะถ้าเป็นการแก้สมการมันก็จะมี2คำตอบอยู่แล้ว นะคะโอเคงั้นก็วันนี้เช็คชื่อเรียบร้อยค่ะลูก